តោះទីបំផុតយើងបានមកចាក់សាំងការ៉ាស់សាំង Peace របស់ខ្មែរយើងហើយជាការ៉ាស់សាំងរបស់បងប្អូនខ្មែរយើងដែលគាត់បានផ្ដាច់ខ្លួន។
โอ้โห คนเขมรไม่พอใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ ล่าสุดเขมรมีการเปิดตัวปั๊มใหม่อย่างเป็นทางการ เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือปั๊ม PPC นั่นเองกะเอามาแข่งกับ PTT ของไทย เพียงแต่ประเด็นคือปั๊มที่เปิดใหม่ PPC อะไรเนี่ย ระหว่างที่มีคนไปรีวิว พวกเขาสังเกตนะครับว่า เฮ้ย มันเป็นปั๊มของเขมรจริงหรือเปล่าวะทำไมแม่งมี เซเว่นอีเลฟเว่น เปิดอยู่เบลอเทอร์ซะขนาดนั้น อย่าบอกนะครับว่าเป็นบริษัทเสียมมาเปิดอีกแล้ว ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้ คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วเนี่ยน้าก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และอย่าลืมนะครับในช่วงนี้เนี่ยน้ามีเพจอย่างเป็นทางการแล้วนะชื่อว่าน้าหงอกนี่เลย รวมถึงช่อง TikTok ด้วยนะครับ ถ้าใครว่างๆอยากจะสนับสนุนน้าก็ฝากไปตามกันด้วย แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนช่องน้าแบบเป็นชิ้นเป็นอันอย่าลืมนะจ๊ะ ในช่วงนี้มี Super Thanks ให้กดกันแล้ว ถ้าใครที่สะดวกก็จัดกันมาเลยแบบเต็มที่นะก็จะได้มีกำลังใจในการตื่นเช้าๆประมาณสักตีสามตีสี่มาอัดคลิปให้กับทุกคนฟังกันแบบนี้ในทุกๆวัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็มีเรื่องความระกำช้ำชอกของคนเขมรมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันอีกเหมือนเดิม ย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้นะครับประมาณสักสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันนะระหว่างไทยเรากับกัมพูชาก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับคนเขมรเขาก็เห็นว่าไทยเราเนี่ยโอ้โหมีแต่เทคโนโลยีที่ทันสมัยเอาไว้สู้รบกับทหารกัมพูชานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกดงพวกโดรนไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน เอฟ สิบหก รวมถึงเครื่องบินกิฟเฟนด้วย ซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมาก ว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่ใช้อาวุธเก่าๆกับพวกเขาทำไมถึงต้องใช้อาวุธที่มันทันสมัยกับพวกเขาด้วย ซึ่งก็มีการเรียกร้องจากฮุนเซนเลยนะครับว่าให้ประเทศไทยเนี่ยห้ามใช้เครื่องบินรบทุกชนิด เพราะถือว่าเป็นการเอาเปรียบกัมพูชา ซึ่งนาก็งงๆเหมือนกันนะครับว่าพวกกูซื้อมาเนี่ยจะให้บินโชว์เฉพาะแค่งานวันเด็กหรือไงวะ ซึ่งแน่นอนทหารไทยเราก็ไม่ฟังอยู่แล้วนะครับได้มีการเอาไข่เนี่ยไปทิ้งจนทำให้เขมรเนี่ยโอ้หายวับไปกับตา พวกเขาก็เลยมีการทำแคมเปญนะครับว่าเราจะต้องเลิกใช้สิ่งของที่เป็นของประเทศไทย เพราะประเทศไทยเนี่ยจะได้ไม่มีเงินไปซื้ออาวุธดีๆใช้ รวมถึงไม่มีเงินไปซื้อ เอฟ สิบหก แล้วก็เครื่องบินกิฟเฟนอะไรนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะเป็นการแบนเลิกกินมาม่าไทย การแบนเลิกกินนมเมจิไทย เลิกกินผงชูรส เลิกกินเกลือไทย แล้วก็ลามปามไปจนถึงพวก เซเว่นอีเลฟเว่น พวกปั๊มน้ำมัน PTT แล้วก็กาแฟอเมซอนนะครับ คืออยากจะบอกว่ายิ่งเป็นพวกปั๊มน้ำมัน PTT เป็น เซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็กาแฟอเมซอนเนี่ยจริงๆจริงๆถือว่าเป็นที่นิยมของคนเขมรเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทั้งๆที่เป็นปั๊มอันดับสองในกัมพูชา คืออันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นปั๊มน้ำมันยี่ห้อเทลานะ ซึ่งเป็นบริษัทจากมาเลเซีย ร่วมทุนกันกับรัฐบาลกัมพูชาเขานะครับ อันนี้นี่คือปั๊มน้ำมันเจ้าตลาดในกัมพูชาเลยนะครับ ส่วนน้ำมันอันดับสองก็อย่างที่บอกคือปตทของไทยเรานี่แหละ ซึ่งหลังจากที่เกิดการปะทะกันนะครับ ทางพวกเขาก็มีการรณรงค์เพื่อที่จะเลิกเติมน้ำมันของ PTT นะครับ และถ้าปั๊มไหน ในกัมพูชาไม่ยอมเปลี่ยนชื่อจาก PTT เป็นชื่ออื่นเนี่ยพวกเขาก็จะไม่เข้ามาเติมน้ำมันในปั๊มนี้โดยเด็ดขาดรวมถึงจะไม่เข้ามาอุดหนุน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็เข้ามาซื้อกาแฟอเมซอนด้วยซึ่งล่าสุดมันก็มีการเปิดเผยว่าปั๊มน้ำมันในกัมพูชาเนี่ยเตรียมที่จะเปลี่ยนชื่อจาก PTT เป็น PPC นะครับซึ่งก็ย่อมาจาก P ที่แปลว่าสันติภาพปิโตรเลียมก็คือน้ำมันนั่นแหละแล้วก็แคมโบเดียแม่ไทยเรามี PTT เขมรแม่งต้องมี PPC ซึ่งเมื่อวานนะครับมันก็มีดราม่าเกี่ยวกับการเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการกับปั๊ม PPC นี่แหละเพราะมันมีการเปิดอย่างเป็นทางการในหลายๆพื้นที่นะครับแล้วก็มีการเปิดให้รีวิวของพวกอินฟูเขมรเข้าไปรีวิวกันยกใหญ่เพียงแต่ประเด็นคือระหว่างที่พวกเขารีวิวเนี่ยพวกเขาก็ไปเห็นว่าเอ้าถึงปั๊มน้ำมันจะเปลี่ยนเป็น PPC แต่ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างในปั๊มเนี่ยมันยังดูเหมือนกับเป็นปั๊มของคนไทยอยู่เลยวะไม่ว่าจะเป็นยังคงมีกาแฟอเมซอนขายอยู่ปกติเหมือนเดิมยังมี เซเว่น อีเลฟเว่น เปิดให้บริการอยู่นะครับซึ่งดูเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันยังคงเป็นปั๊มของคนไทยอยู่เปลี่ยนแค่ชื่อเฉยๆเท่านั้นแล้วก็เลยมีการไปสืบต่อนะครับว่าแล้วไอ้น้ำมันที่ชาวกัมพูชายังคงต้องเติมกันอยู่ในปั๊มเนี่ยมันยังคงเป็นของ PTT อยู่หรือเปล่าซึ่งสืบไปสืบมาก็ไปเจอนะครับว่ามันก็ยังคงเป็นของบริษัท PTT อยู่เหมือนเดิมเนื่องจากรถที่มาส่งน้ำมันเนี่ยมันก็คือรถจากบริษัท โอ อาร์ ซึ่งก็คือบริษัทลูกของปตท.อีกทีมันก็เลยทำให้คนเขมรเนี่ยโอ้โหไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับจากตอนแรกที่พวกเขาดีอกดีใจกันทั้งประเทศว่าจะได้เลิกอุดหนุนสินค้าของพวกเสียมซากทีแต่สุดท้ายสงสัยคงจะต้องอุดหนุนสินค้าของเสียมต่อไปนะครับแต่ก็ยังคงมีการทำแคมเปญออกมาต่อเนื่องก็คือถึงแม้จะเปลี่ยนชื่อปั๊มแล้วก็ยังไม่พอใจจะต้องเปลี่ยน เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นชื่ออื่นรวมถึงกาแฟ Amazon ก็ต้องเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นด้วยนะครับเออลืมบอกไปว่าจริงๆกาแฟ Amazon เนี่ยเป็นสิ่งแรกๆที่พวกเขาเปลี่ยนไปแล้วนะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟ Amazing เป็นร้านกาแฟที่คนเขมรเนี่ยคิดชื่อขึ้นมาเองนะครับเพียงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะได้ข่าวว่าทางปตท.เตรียมที่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นหลักหลายล้านเลยนะพวกเขาก็เลยรีบตาลีตะเลือกเปลี่ยนกลับมาเป็นกาแฟ Amazon เหมือนเดิมซึ่งก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเดี๋ยวสักพักไอ้ปั๊ม PPC อะไรของพวกเขาเนี่ยก็คงจะต้องเปลี่ยนกลับมาเป็น PTT เหมือนเดิมนั่นแหละเพราะถ้าไม่เปลี่ยนก็อย่างที่บอกอาจจะโดนฟ้องเรียกค่าเสียหายหลายล้านจากบริษัท PTT นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่ปั๊ม PPC มันเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเนี่ยแต่ในปั๊มเนี่ยยังคงมี เซเว่น อีเลฟเว่น ยังคงมีกาแฟ Amazon เปิดอยู่ตามปกติพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าอะไรกันเนี่ยมีปัญญาทำได้แค่เปลี่ยนชื่อปั๊มอย่างเดียวเองเหรอแล้วร้านค้าอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น ทำไมถึงยังเห็นเปิดอยู่เลยแบบนี้เราจะไว้ใจได้ยังไงว่าน้ำมันที่เราเติมมันจะไม่ใช่น้ำมันของพวกเสียมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าบอกนะว่าคอมเมนต์จะรอคอมเมนต์ด้วยกันเองแค่เปลี่ยนโลโก้ยี่ห้อปั๊มแต่ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นสินค้าใน เซเว่น อีเลฟเว่น และน้ำมันที่ขายให้กับเราคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายังไงก็จะไม่เติมปั๊มน้ำมันที่ยังคงมีสินค้าของพวกเสียมอยู่ด้านในโดยเด็ดขาดถึงแม้จะเปลี่ยนชื่อเป็น PPC แล้วก็ตามยังคงมี เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็กาแฟ Amazon ของพวกเสียมบริการอยู่เหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆเปลี่ยนชื่อปั๊มแล้วก็ควรที่จะเปลี่ยน เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นโลโก้อื่นไปเลย ตรงสีสีเนี่ยก็เอาธงชาติกัมพูชาไปแปะไว้ก็ได้ ส่วนตัวเลขเจ็ดเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเลขอื่น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าต้องมีการยืนยันจากเจ้าของปั๊มว่าสินค้าใน เซเว่น อีเลฟเว่น ไม่ได้รับมาจากประเทศไทย รวมถึงน้ำมันก็ต้องรับมาจากประเทศอื่นด้วย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำแบบนี้มันจะมีประโยชน์อะไร ตอนแรกดีใจว่าเปลี่ยนชื่อปั๊มไปได้แล้วแท้ๆ แต่ถ้ายังคงมี เซเว่น อีเลฟเว่น อยู่และสินค้าข้างในมันยังคงเป็นสินค้าของพวกเสียม มันก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราชาวเขมรจะต้องช่วยกันแบนกันต่อไป ถ้าหากเจ้าของปั๊มไม่มีความรับผิดชอบยังคงให้ เซเว่น อีเลฟเว่น และก็กาแฟอเมซอนเปิดบริการในปั๊มน้ำมันอยู่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเปลี่ยนแค่ชื่อปั๊มแบบนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แบบนี้พวกคนไทยก็ยังดูถูกเราต่อไปนะสิ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเจ้าของปั๊มได้โปรดออกมาอธิบายแล้วก็สรุปว่าเพราะอะไรทำไม เซเว่น อีเลฟเว่น และกาแฟอเมซอนยังคงอยู่ และอย่าลืมเรื่องสำคัญก็คือน้ำมันนำเข้ามาจากประเทศไหน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเอาตรงๆนะการเปลี่ยนโลโก้เป็น PPC มันแทบจะไม่ช่วยอะไรเลย เพราะถ้าตัดโลโก้ออกไปมองจากภายนอก เห็น เซเว่น อีเลฟเว่น เห็นกาแฟ Amazon ก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นปั๊ม PTT ของประเทศไทย ทางที่ดีควรจะปรับโฉมใหม่ทั้งหมด เอาร้านค้าเขมรเข้ามาแทน เซเว่น อีเลฟเว่น และกาแฟก็ควรเป็นกาแฟที่เปิดโดยคนเขมร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคิดว่าเขมรเป็นพวกโง่หรือไง ถึงจะหลอกกันได้ง่ายๆ แค่เอาสติกเกอร์ไปแปะทับสติกเกอร์เก่าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แค่นี้ก็รู้แล้วว่าไม่มีความซื่อสัตย์ อ่ะ ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ คืออยากจะบอกว่าคอมเมนต์แทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือพวกเขาไม่พอใจกันเป็นอย่างมาก ที่ถึงแม้ปั๊ม PTT จะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น PPC แล้วก็ตามนะครับ แต่ก็ยังคงมี เซเว่น อีเลฟเว่น เปิดให้บริการตามปกติเหมือนเดิมรวมถึงกาแฟ Amazon ด้วย ก็บอกแล้วไงว่าหนีกันไม่พ้นอยู่แล้วนะครับสำหรับสินค้าของคนไทยเนี่ยก็ไม่ต้องพยายามอะไรหรอกพยายามไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรอยู่แล้ว ก็ยังไงท่องเอาไว้ในหัวกันแล้วกันนะครับว่าทุกครั้งที่ใช้ของเสียมเนี่ยก็เดี๋ยวเสียมจะเอาเงินทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไปสนับสนุนในการซื้อเครื่องบินดีๆเอาไว้ใช้ขับไล่คนกัมพูเชียให้ออกไปจากพื้นที่นะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากๆที่สนับสนุนสินค้าของเสียมด้วยกันละกันนะจ๊ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ